สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำให้ชมและศึกษา ร่วมกันองค์นี้นะฮะ ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลายนะครับ เป็น ลักษณะ แม่พิมพ์ที่เรา พบเห็นกันค่อนข้างจะเยอะนะฮะเพราะว่าพุทธศิลป์แบบนี้ในยุคปลายมีการสร้างหลายครั้งนะครับ พระสมเด็จยุคปลาย จุดสังเกตที่เราต้องดูก็คือต้องมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ก็คือจะมีด้านขวาด้านบนแล้วก็ด้านซ้าย ด้านซ้ายสมัยก่อน ในวงการเขาเรียกว่าเส้นวาสนานะฮะ กรณีที่เป็นเส้นวาสนาก็เป็นพระของ คนที่มีชื่อเสียงเท่านั้น จากนั้นเราก็มาดูการนั่งเราจะเห็นหน้าแข้งซ้ายเล็ก แล้วก็เห็นรูปร่างของพระบาทซ้าย ในกรณีที่องค์ไหน ที่กดพิมพ์เต็มๆก็จะเห็นชัดเจนนะครับ ต่อไปก็เป็นฐานสิงห์ฐานสิงห์จะเล็กกว่ายุคกลาง ปลายฐานเชิดขึ้นทั้งสองข้างนะครับ จากนั้นก็มาดูฐานล่างสุด หัวฐานด้านขวาจะตัดเฉียง ด้านซ้ายจะตัดตรงกว่า แล้วก็จะมี ร่องยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลางฐานนะครับ ใน ด้านหน้านะฮะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เราเห็นชัดเจนก็คือเส้นซุ้ม ก็มีลักษณะการบิดการงอนะฮะมีการม้วนเข้ามีรอยแตก จากนั้นก็ตามเส้นสายต่างๆ เราจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แล้วก็จะมีปูนงอกขึ้นมานะฮะไม่ว่าจะเป็นซอกแขนตามใต้ฐานต่างๆ ก็จะมีปูนงอกขึ้นมาเยอะนะครับ แต่เอกลักษณ์ที่สำคัญของวัดระฆังก็คือมีการลงรักมาก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัวที่เรา ควรจะจำไว้นะฮะถ้าเจอพระที่มีการลงรัก ก็ต้องเก็บนะครับ ด้านหลังนะฮะ เป็นหลังกระดานเป็นหลังมาตรฐานนะครับ ก็มีรอยปูไต่รอยหนอนด้นนะครับมีร่องรอยของรักเก่า มีรอยปริ ตามขอบ ก็ถือว่า เป็นพระที่มี เอกลักษณ์ชัดเจน ด้านข้างนะครับ ขอบก็มีรอยปริรอยแยกมีรอยสไลด์ของก้อนมวลสารนะฮะ แสดงว่าพระองค์นี้ ถูกตัดขอบด้วยมือคนนะครับ ด้านใน องค์พระก็งดงามนะฮะ เส้นสายก็นูนเด่นชัดเจนนะครับ พระเกศ พาดซุ้มออกไป หน้าอกก็สูงเด่นนะฮะมีร่องสังกติ หน้าแข้งซ้ายและก็พระบาทซ้ายเห็นชัดเจนนะครับ ฐานสิ่งเล็กคมชัด ฐานล่างสุดเห็นร่องยกตัวเป็นแนวยาว อันนี้เป็นลักษณะของ พระที่แกะแม่พิมพ์ด้วย ช่างหลวงนะฮะ เป็นแม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์นะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพขององค์พระ นะฮะแสดงให้เห็นถึงความงดงาม แสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์ในเส้นสายต่างๆนะครับ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะฮะ มีความ งดงามคลาสสิกมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น ประเดี๋ยวมวลสารต่างๆเราก็ต้องดูด้วยภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะครับ มาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันครับ อันนี้เป็นภาพใบหน้านะฮะ เราจะเห็นมวลสารที่ซ่อนอยู่ในเนื้อประเภทจุดดำจุดแดงนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของก้อนพระสมเด็จเก่านะครับอันนี้เป็นเศษว่าน พระเกศแกะได้อ่อนช้อยแล้วก็ผ้าซุ้มออกไป เส้นซุ้มก็มีมวลสารให้เราเห็นนะฮะอันนี้ก็เป็นพวกหินมงคล นะครับ อันนี้ก็เป็นเศษว่านเศษลัก หน้าอกก็งดงามนะฮะ ซอกแขนลึก ตามซอกแขนก็มี ปูนงอกขึ้นมาหนานะครับ มีลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมด วงแขนก็งดงามเป็นธรรมชาตินะฮะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน อันนี้เป็นเศษว่านนะครับ ภาพนี้เป็นหัวเข่าซ้ายนะครับตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร ตรงหัวเข่าก็มีมวลสารปรากฏให้เราเห็นนะครับ ภาพนี้เป็นหัวเข่าขวานะฮะอันนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้าย อันนี้เป็นรอยปริตามธรรมชาตินะครับ แสดงเห็นถึงเนื้อใน ขององค์พระเป็นปูนเปลือกหอยมีสีขาว ภาพนี้เป็นฐานบัวนะครับ เส้นสายต่างๆก็มีความเป็นธรรมชาตินะครับ พื้นผิว ก็มีสูงมีต่ำเห็นชัดเจน อันนี้เป็นหัวฐานบัวทางซ้ายนะครับ อันนี้เป็น พวก เศษว่านนะครับ ภาพนี้เป็นฐานสิงห์ด้านซ้ายนะครับ ภาพนี้เป็นเศษลัก นะครับ เศษว่าน เศษลัก จุดสีขาวของผงวิเศษ ผงพระพุทธคุณ เส้นสายมีความเป็นธรรมชาติ ภาพนี้ก็เป็น หัวฐานสิงห์ด้านขวานะครับ อันนี้เป็นเม็ดแดงนะฮะ อันนี้เป็นเม็ดดำ ภาพนี้เป็นฐานล่างสุด ด้านขวานะฮะ ปลายฐานจะตัดเฉียง ส่วนด้านซ้ายจะตัดตรงกว่านะครับ ภาพนี้เป็น เส้นซุ้มบนด้านขวานะฮะ ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เห็นปูนงอกขึ้นมาทั้งนอกทั้งในเส้นซุ้มนะครับ อันนี้เป็นฝั่งซ้ายนะครับ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน เห็นปูนที่งอกขึ้นมา เห็นลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมด ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงพื้นคูหาหรือพื้นผิวนะครับ ว่าจะมีมวลสารอะไรบ้าง ก็มีมวลสารหลายแบบนะฮะ ทั้งจุดดำจุดแดง เศษว่าน เศษลัก เศษทานนะครับ อันนี้เป็นเส้นซุ้มนะฮะ มีมวลสารปรากฏให้เราเห็น มีรอยแตกนะครับ ตรงพื้นคูหาก็มีรอยแตกเหมือนกันนะครับ พระที่มีอายุ เก่าถึงยุคนะฮะ ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็นนะครับ อันนี้เป็นพื้นผิว ที่มีลักษณะของความสูงความต่ำนะครับ อันนี้เป็นเส้นซุ้มมีมวลสาร ภาพนี้เป็น ไหล่ซ้ายนะฮะ อันนี้เป็นซอกแขน มีลักติดอยู่ มีปูนงอกขึ้นมา ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงด้านหลังนะฮะ อันนี้เป็นรอยแตกตามธรรมชาติ จะมีปูนงอกขึ้นมาซ่อมแซมนะครับ เนื้อก็มีจุดดำจุดแดงซ่อนอยู่ มีจุดสีขาวของผงวิเศษ ผงพระพุทธคุณ ซ่อนอยู่นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาเป็นสีขาว แล้วก็มีมวลสารต่างๆ ซึ่งเป็นเม็ดเล็กๆ อยู่ในเนื้อ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะถ่ายให้เห็นถึง เนื้อพระที่มีมวลสารซ่อนอยู่นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของสีทองน่าจะเป็นทองคำนะครับ ภาพนี้ก็ เป็นภาพ ส่วนล่างสุดนะฮะ เนื้อจะมีลักษณะที่แกร่งเหมือนหิน ภาพนี้เป็นรอยแตกนะฮะแล้วก็มีรัดฝังติดอยู่อันนี้เป็นก้อน หินมงคลนะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากใบหน้านะฮะ สังเกตดูเนื้อนะฮะจะมีสีสันที่หลากหลาย สีเข้มมีอ่อน ในสีอ่อนก็มีสีเข้มนะครับ ตรงนี้พระศอหรือลำคอค่อนข้างจะสูงนะฮะ กดพิมพ์ได้ชัดเจน ช่วงหน้าอกช่วงไหปลาร้า นะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เส้นสังกติก็ยาวลงมาจรดหน้าท้องนะครับ เป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค ดังนั้นการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพก็ย่อมปรากฏให้เราเห็นนะครับ เป็นจุดสำคัญที่เราต้องมาดูนะฮะ ไม่ใช่ดูในเรื่องของ ตำหนิพิมพ์ทรง เส้นสายต่างๆนะครับ ฐานสิงห์นะฮะเป็นเส้นที่จะมีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพมาก ดังนั้นเรา นำมาพิจารณาได้ว่าเป็นอย่างไร นะครับ พระเก่าเส้นสายก็ต้องมีชีวิตชีวา ขยุกขยิกนะฮะ ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด พระที่ลงรักไว้นะฮะก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังนะครับ เพราะว่าคนโบราณ ก็ต้องคิดวิธีที่จะ รักษาเนื้อพระให้คงทนถาวรนะครับ เช่นมีการลงรัก มีการชุบน้ำยาน้ำยางไม้ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมานะฮะ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับแล้วก็ หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านหลังแล้วนะครับ ดูความเป็นธรรมชาติของ เนื้อพระนะฮะ โดยเฉพาะตามรอยแตกนะฮะเราจะสังเกตเห็นว่ามีปูนงอกขึ้นมาซ่อมแซม ในเนื้อก็จะมีมวลสารต่างๆซ่อนอยู่นะครับ แล้วก็หัวใจสำคัญ ก็คือจะต้องมีปูนงอกขึ้นมานะครับ สมัยก่อนคนไม่มีความรู้ในเรื่อง ทางวิทยาศาสตร์แบบนี้นะฮะ ปูนที่งอกขึ้นมาเป็นสีขาว ก็จะเรียกกันว่าแป้งรองพิมพ์นะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็มาจากครูบาอาจารย์ ในสมัยก่อนที่คิดค้นชื่อขึ้นมานะครับ อาจจะใช้ ปัจจุบันการศึกษาสะสม ก็มีเทคโนโลยีมากมายนะฮะ การ ศึกษาก็เปลี่ยนไป ตามหลัก วิทยาศาสตร์ แล้วก็ตามหลักธรรมชาติวิทยา อย่างการดูพระสมเด็จนะครับ ถ้าใช้กล้องกำลังขยายสูง หรือใช้กล้อง ที่มีไฟนะฮะ ก็จะเห็นมวลสารต่างๆชัดเจนขึ้น นะครับ ประเดี๋ยวจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาลงไปแล้วนะครับ ถ้าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มี ส่วนผสมหลักในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอย น้ำยาที่หยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ และก็จะมีฟองอากาศขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเป็นพระใหม่ พระที่อายุไม่ถึง พระที่ทำด้วยปูนปลาสเตอร์ พระที่ทำด้วยเรซิน น้ำยาที่เราหยดลงไปก็จะไม่เกาะบนองค์พระนะครับ ประเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้เป็นลักษณะของลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมดนะครับ แล้วก็มี ปูนงอกขึ้นมาทับ อันนี้เป็นก้อนของพระสมเด็จเก่า องค์นี้ก็ถือว่ามวลสารค่อนข้างจะโอเคนะครับ ก้อนพระสมเด็จเก่าก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นรอยแตกตามธรรมชาตินะครับ เจอแบบนี้ก็ต้องเก็บนะฮะ เพราะมี ลักษณะของความเป็นธรรมชาติสูงนะครับ ตอนนี้เราถึง จุดที่เราหยดน้ำยาแล้วนะครับ น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดบนองค์พระงดงามนะครับ ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆ ก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอย นะครับ ก็ตรงกับ คำโบราณที่เรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น จากนั้นเราก็ถ่ายรูปแล้วก็เช็ดน้ำยาออกนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ มาดู การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ องค์นี้ซอกแขนลึกนะฮะ แล้วก็มี ปูดงอกขึ้นมา พื้นผิวนะฮะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีสูงมีต่ำนะฮะ เนื้อหามองแล้วก็มีชีวิตชีวานะฮะ สีสันก็ลดหลั่น มีเข้มมีอ่อน พระสมเด็จ เนื้อหาต้องมีชีวิตชีวานะฮะ ไม่ใช่มองแล้วแข็งกระด้าง ดูลำบากงี้ก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเนื้อพระสมเด็จ ที่ดูแล้วต้องมี ชีวิตชีวา เหมือนมีชีวิตนะครับ ส่วนพื้นที่ส่วนนี้มี ความสูงความต่ำนะครับ ก้อนนี้น่าจะเป็นพระสมเด็จเก่านะครับ ในเนื้อพระก็มี จุดดำจุดแดงนะครับ แต่มวลสารประเภทหินสี พวกดินสีต่างๆมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่า วาระและโอกาสแต่ละครั้ง เรื่องของมวลสารจะไม่เหมือนกันนะครับ ก้อนนี้ก็เป็นก้อนมวลสารนะฮะ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลาย จำลองพุทธศิลป์มาจาก พระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับ มีความงดงาม เส้นสายสมบูรณ์ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน มวลสารก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ องค์นี้มีพระกันข้างเดียวนะฮะ องค์บอกว่าเป็นการสร้างในสมัยรัชกาลที่สี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ